มาสบายสบาย
หลังฉีดเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึก หลังฉีดนะครับรู้สึกดีมากๆเลยครับเพราะว่าจากแต่ก่อนเนี่ยก่อนที่จะอายุ 20 ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่หัวเราะเยอะมาก แล้วก็มีภาวะแบบความเครียด มันจึงทำให้ขึ้นตรงบริเวณหน้าผาก แล้วก็ตรงหัวคิ้วเยอะ ส่วนตรงอื่นเนี่ยเชียงยังไม่ค่อยมีปัญหาครับ แต่ว่าพอเจอปัญหาเนี่ยก็รีบมาแก้ไขเลย เพราะว่าอยากจะให้หน้าเนี่ยยังอยู่ดูเด็กแล้วก็ใสอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าเราก็ใช้หน้าตาในแบบในชีวิตประจำวันเยอะอะไรแบบนี้ครับผม มันแตกต่างเยอะมากเลยครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เชียงรู้สึกว่า พอหน้าผากเราย่นมากๆอ่ะมันทำให้ตาเราดูตกลงไปด้วย พอฉีด โบท็อกกับดรเคทนะรู้สึกว่าตาข้างซ้ายที่รู้สึกว่า มี เขาเรียกว่าตาสองชั้นหลบในเนี่ยมันทำให้ตาเราดูเท่ากันเยอะขึ้นครับผมรู้สึก happy มากเพราะว่าตื่นเช้ามาเรารู้สึกดีสุดๆ เพราะว่าหน้าเราดูอิ่ม มันดูตึง สิ่งแรกที่สังเกตคือหน้าผากเลย เพราะว่าเอ้ยวันนี้หน้าผากฉันตึงจัง รู้สึกดีสุดๆ แล้วพร้อมที่จะไปแบบเจอกับผู้คนในชีวิตประจำวันครับ จนหลายๆ คนทักเลยว่าไปทำอะไรกับหน้ามา เพราะมันดีขึ้นมาก เขาบอกว่ามันเปลี่ยนไปเยอะครับผม หากใครนะครับที่ กำลังหาโบท็อกที่ดีๆ แล้วก็ไม่อยากจะเสี่ยงที่จะไปแก้ไขหรือว่าเสี่ยงที่จะเกิดผลกระทบต่อนะครับ ผมแนะนำว่าที่ดรเคเท่านั้นครับ ดีที่สุด เพราะว่าอะไรไม่รู้โดนใจมาเหมือนกัน แต่ว่าผลลัพธ์ที่ออกมามันดีสุดๆเลยครับ อยากจะแนะนำพี่ๆเพื่อนๆ หรือน้องๆก็ตามนะครับ ที่กำลังพบเจอปัญหาเดียวกันที่เริ่มมีริ้วรอยแล้ว อยากจะฉีดโบท็อกซ์ก็แนะนำเลยครับที่ดรเคทรับรองว่าผลลัพธ์ดีแล้วจะได้หน้าที่ตึงแบบเชียงเหมือนกันครับผม ขอบคุณครับ